โอ้
เหมือนอะเหมือนมาก
ไอ้ไอ้ให้ให้ให้สีแดงพอให้พูพอแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวจริงจัง
เอ้า เอ้า นี่ได้ที่หนึ่งเหรอ
โย่เราทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นมินิเกม Bed Wars ในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel กันอีกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีแขกรับเชิญมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เราอยู่กับใครบ้างเอ่ย
เดี๋ยวผม Rice Gamer จากช่อง n e r b i t Kung Channel นะฮะ
เออ ผิดช่องเอ้ยผิดชื่อผิดชื่อไม่ใช่ผิดช่องผิดชื่อ
อยู่กับผม Filllykung นะฮะ อยู่กับผม
เอาเหรอ
Filllykung ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ก็ขโมยชื่อพี่ไปเฉยเลย นะวันนี้เราก็อยู่กับนฤมิตคุงจากช่องนฤมิตคุงเกม Channel นั่นเองนะครับแล้วก็อยู่กับพี่มิกดีเจนูบ จี เอช จากช่องซีคับเตสตูดิโอนะครับ
แม่ยังเห็นนะอุตส่าห์ซ่อน
<laughs>
ว้าว ซ่อนได้เนียนมากเลย
แล้วก็เราก็อยู่กับน้องเจ นะครับเคนซ่าแล้วก็สุดท้ายเราอยู่กับกล้วยนั่นเองสวัสดีครับ
เนซ่า
จากช่อง
กล้วย
กล้วยกล้วยทีวี
กล้วยกล้วยทีวี
กล้วยทีวี <laughs> นะครับโอเคแล้วก็สำหรับใครที่มารับชมช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับช่องนี้เนี่ยก็อัพทุกๆวันเลยนะครับ ก็วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมก็จะอัพทุกๆสี่โมงเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์จะอัพทุกๆเก้าโมงเช้านะครับยกเว้นว่าจะเกิดเป็นวันหยุดแบบนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นอัพเก้าโมงเช้านะครับแต่ปกติก็จะอัพแบบสี่โมงเย็นแล้วช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ทุกๆเก้าโมงเช้าเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับปกติเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยวันศุกร์เนี่ยก็ไอ้วันนี้เนี่ยที่จริงต้องเป็น Bed Wars นะครับแต่ว่าบังเอิญว่าผมเข้าเซิร์ฟมันไม่ได้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นผมเลยมาเล่นตัวของ Build Battle กันก่อนนั่นเองนะครับก็ขออภัยกันนิดนึงด้วยนั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดของตัวของมินิเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปอธิบายตอนที่อยู่ในด่านนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวของมินิเกม Build Battle นั่นเองนะครับโอเค
แม็ก
เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กับตาแรกแล้วนะครับมาถึงคลิปนี้ไม่ใช่วันนี้ดิ
อันนี้ฟิลเซ็ตใช่ไหม
ใช่ใช่ครับวันนี้รอบนี้เป็นทีมแมคโดนัลล์นั่นเองนะครับ สำหรับตัวของตาแรกนะครับซึ่งแมคโดนัลล์จะสร้างอะไรดีวะ
ก็สร้างแมคโดนัลล์ไง
สร้างแมคโดนัลล์ไง
อื
สร้างไก่เค
ม
เอฟ ซี ได้ปะ
ก็สร้างไปสิถ้าได้คะแนนเยอะ
ก็ก็ก็แล้วแต่ <laughs> ก็แล้วแต่เลย
อะไรอ่ะ
ไก่แมคโดนัลล์
อืมมันอะไรเด่นๆจำ
แมคโดนัลล์ขายไก่
ว่าตัว เอ็ม ไงง่ายๆ
ปกติเวลาไปกินแมคโดนัลล์จะกินแต่เฟรนช์ฟรายฮะ
ใช่ทุกอย่างก็ต้องนึกถึงเป็นไฟล์
ก็วาดเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย
มันมันเหมือนเป็นของแถมมากกว่าเลยว่าเฟรนช์ฟรายอะมันไม่ใช่ main dish you know
main dish
คือพวกมึงไม่เคยเข้าใจกันอะ
main dish เออ
เฮ้ยอย่าพูดแมคโดนัลล์เยอะดิหิวหิวหิว
กี่โมงกี่โมง
อ๋อ
What time now?
สั่งไหม
ห้าทุ่ม <laughs> หรือว่าห้าทุ่มแล้วตอนนี้
อีกห้า ยังไม่ไฮนูนเหรอ
โอ้ย
ยังยังยัง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้สร้าง ยังไงดีโอเคมา
แมคโดนัลล์นี่ตัว เอ็ม นี่สีเหลืองหรือสีแดงวะ
เหลืองครับพี่
แดง
เหลือง
แดง
<laughs> โอเคมาเดี๋ยวพูดถึงตอนนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวของมินิเกมนี้มันคือยังไงนะครับ ซึ่งมินิเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นมินิเกมแบบแนวว่าให้เราแข่งกันสร้างนะครับแล้วก็จะมีการบวกคะแนนตอนท้ายด้วยนะครับว่าแบบเออคิดว่าแบบคนที่สร้างเป็นยังไงให้เยอะหรือเปล่าแบบนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลว่าจะโหวตยังไงนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยปกติมันจะมีแบบเป็นโหวตนะครับคือเป็นโหวตแบบโหวตปกตินะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใช้เป็นระบบ set theme กันก่อนนะครับซึ่งยศพวกยศรู้สึกว่าจะเป็นยศ YouTube แบบนี้จะสามารถ set theme ได้นะครับไม่แน่ใจว่ามียศอะไรบ้างที่สามารถ set theme ได้ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี ไม่มีเลย
โอเค ก็น่าจะเป็นแค่ฝั่ง YouTube พวกแอดมินแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะแอดมิน
มันได้อยู่แล้วแหละ
แอดมินคงเซ็ต
อันนั้นควรจะได้
แอดมินไม่ได้ก็เลิกไปเลย
ถ้าแอดมินเซ็ตไม่ได้ก็ แย่ละ
เลิกเลิกเป็นแอดมิน
<laughs> เลิกเป็นแอดมินเลิกเป็นแอดมิน แล้วก็เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเราลองใช้ระบบไอตัวของวัวปกติแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพแบบท่านแบบทุกคนนั่นเองนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยสามนาทีแล้ว
channel พี่ฟิวไม่เคยอัพเหรอ
อืมเคยเคยเคย ไม่ก็แบบเผื่อบางคนยังไม่เคยดูไง
อ๋ออามกำลังสงสัย
อ๋อ
นี่แบบ
มันใช้ End Rod ได้ไหมอ่ะเออไม่ได้
อืม
ไม่ไม่ได้
ไม่ชัวร์
มันยังไม่อัปเดต หนึ่งจุดเก้า อีกเหรอ Hypixel เนี่ย
บล็อกใหม่ไง
Hypixel ตอนนี้ใช้ไอ้นี่นะตอนนี้อ๋อไม่ถึงตัวเซิร์ฟเวอร์อืมถ้าถ้าตัวเซิร์ฟเวอร์นี่ไม่แน่ใจ
เออตัวเซิร์ฟ มันใช้บล็อกใหม่ไม่ได้ ดิสเหลือเกิน
อืม โอเคเพิ่งจะสร้างไอตัวของกลวยเฟรนไฟเสร็จ
กรวย
กรวยเป็นไฟ
กรวยเฟรนไฟ
กล้วยเฟรนช์ฟราย
ทำไมอะใช้ภาษาไทยผิดอีกแล้วเหรอ
เปล่า
ถูกถูกถูกแล้วถูกแล้ว
มันตลกดีเฉย
อ๋อถูกแล้วโอเค
ใช้ถูกแล้ว
นี่แหละคนไทยก็ถึงเขาพูดกระดกลิ้นไม่ได้สักที
กรวย
กรวย
พอพอพอกระดกปุ๊บก็โดนฮาเอออะไรเงี้ยแบบโดนขำอะโดนขำเลย
กรวย เนี่ยนะ
อะไร
ไม่ใช่
ไอ้กลวย ตั้งเสร็จยังกลวย
ใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียว
กล้วยกล้วยกล้วยสร้างเสร็จยังกล้วย
ใกล้ละใกล้ละ
<laughs>
ไม่ไม่ใช่
แมคโดนัลล์คืออะไรวะ
ของที่มันมีให้กินฟรีเยอะ
อ๋อ
อะไร
ๆขอ
ที่พี่ฟิวเลี้ยงใช่ไหม
เออใช่เ
อ๋อที่
ฮะ
ลี้ยงว่าเรา
ที่มันบอกมันจะเลี้ยง
ตอนกลับมา
พรุ่งนี้ใช่ไหม อ๋อ
ตอนกลับมาฮะกินอะไร
เออ
อยากกินแมคโดนัลล์ไม่ไหว
สั่งเลยพี่สั่งเลยพี่
เดี๋ยวสั่งฮะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์พี่มิกโทรไปเลย
ไม่ไหวแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กแม็กมันสิบเจ็ดสิบเอ็ด
น้ำมันแม็ก
นี่
แล้วหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
สิบเอ็ด
ช่ำชอง
คืออะไร
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เคฟซี
พิซซ่ากับ เคเอฟ ซี
เอาแล้วแล้วถ้าโทรไปมันจะไปพิซซ่าไป เค เอฟ ซี
มันมีให้เลือกมีให้เลือก
ก็เลือกเบอร์ไงเบอร์กดเลข
อ๋อ
ไม่เคยสั่งอ่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะ
ไม่เคย
หิว
หิว
อยู่นี่คือไปไหน
ไปสั่งมากินเลยพี่
ไปสั่งเหรอเอาขอเฟรนช์ฟรายเพิ่มด้วยเพียว
เดี๋ยวใจเย็นนะ
เออ ส่ง อี เอ็ม เอส มาให้หน่อยดิอยากกิน
ส่งอี
ฮะส่ง อีเอ็ม
เอ็ม เอส
เอส ให้ให้เขาส่งให้เขาส่งถึงบ้านน่าจะง่ายกว่านะ
หนึ่งนาทียังไม่ไปไหนแมคโดนัลด์
หนึ่งนาทีเพิ่งถึงหน้าปากซอย
ไม่ใช่หมายถึงตอนเนี้ยหนึ่งนาทีเนี่ยยังไม่ได้สร้างอะไรเลย
อ๋อ
อ๋อนึกว่า
ใช่เหรอ
มัวแต่คุยเนี่ยพี่ฟิวมันเป็นกลยุทธ์ของพี่ฟิวใช่ไหม
หรือว่า
เดี๋ยวไม่ไม่ใช่นะ
ในการหลอกคนอื่นแบบนี้
มีกด report ไหม
มีดิ
report Filllykung report channel
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันเริ่มใกล้หมดเวลาของจริงแล้ว
ก็ใช่ไงครับ ไปไม่เป็นแล้วพี่ฟิว help please
เดี๋ยวตอนตอนนี้ก็จะเริ่มไปไม่เป็นตามแล้ว
พี่ฟิวเพิ่มเวลา
อ่ะ เดี๋ยวมันไม่มีคำสั่งเพิ่มเวลาปะ
เพิ่มเวลาเพิ่มเวลาเร็วไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆสิบเก้า
กี่วิยี่สิบเอง สู้ สู้สู้
ไม่รู้สร้างแค่นี้ดีกว่าจะปล่อยแล้วเอ้ยไม่ใจไม่สู้ใจไม่สู้ ผมปล่อยดีกว่าครับตอนนี้
แปด เจ็ดหก
ได้แค่นี้แหละครับ
ห้า สี่ สาม no แมคโดนั
โอเคแค่นี้แล้วกัน
ล
โอ้ย
มาพร้อมไหมครับผม
เอ้า
เฮ้ย
อุ้ย
อันแรกเลยเหรอ
โห
โอ้
โอ้ยให้เฟรนช์ฟรายแค่สี่ชิ้นอย่างเงี้ยเอาไปเลย
เบอร์เกอร์พี่
super poop เลย
อื้อหือ
อะไรอ่ะงกจังเลย
เฮ้ยชอบเบอร์เกอร์พี่อ่ะชอบดีไซน์เบอร์เกอร์พี่มากเลย
ให้ให้น้อยไปเยอะพี่อาม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขากำลังจะสร้างเขาจะสร้างเป็นล้านเลย
อันนี้
อ๋ออันอันนี้เอ้ยไม่ไม่สร้างเป็นร้านอ๋อสร้างเป็นร้านสร้างเป็นร้าน
เออ
พี่ฟิวคิด
อ่ะอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย เอ่อ
เอามีการบอกรักกันในดีด้วย
อ่านไม่ออก
บอกรัก
โอ้
งงอ่าอันนี้เป็นร้านเป็นร้านครับ
อ่ามาดูโอเคขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยเอาไปเลยกูดอันเนี้ย
เอาโอเคพอ
อ๋อมีพนักงานด้วย อันนี้ของกล้วยเนี่ยเป็นร้าน
โคตรเก่งร้านเก่ง
ทำไมมันดูเบี้ยวๆ
มันไม่พอมันไม่พอ
<laughs>
ตัวเอ็มเบี้ยวอ่ะ
มีเกนซ่า
งอโคตรสวย
ว้า
เนี่ยมีมีเป็นไฟล์อันนี้
เฮ้ยอันนี้ให้เยอะกว่าพี่มิก
อันอันนี้ให้เยอะเพราะให้เฟรนช์ฟรายหลายชิ้นอยู่
เออโอเคอ่ะ
เอ้ยเคนเต็มตัวดูของพี่นะ
เอ้ยเย็ดโด
<laughs>
ว้าวแล้วอันนี้ใส่ใส่มาอยู่ในเยอะไปป่ะเนี่ย
เออ ชีสมันเยอะไปอ่ะ
ชี้ครับพี่
เยอะไปไม่เอาไม่เอา
อ้าวเหรอ
เยิ้มแล้วเนี่ย
เออไม่
ใส่ซะ
ไอ้
พี่
เยิ้ม
เหลืองๆไอ้ที่เป็น
ใส่ดินพี่ใส่ดินเข้าไปในแฮมเบอร์เกอร์
อันนี้จะสร้างไอ้นี่มาสร้างไอ้ไอ้อะไร
ตัวนั้นอะ
เขาเรียกอะไรตัวเขาเรียกใครนะ
ไม่ใช่ หน้าไม่เหมือนเลย
ตัวตลก
ตัวตลก
หน้าหน้าเหมือนชาโคอะ
อ๋อไอ้นี่โดนัลด์สร้างโดนัลด์
โรนัลด์แมคโดนัลด์
เอ้ยโรนัลด์
โดนัลด์ทรัมป์
โดเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นประธานาธิบดีอเมริกานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โดนัลด์ โอ้อันนี้
โอ้
อันนี้ทำอย่างสวยอ่ะโอ้โ
โอ
เอาไปเล้
ห
ยให้หลายชิ้นน่ะพี่
ย มันมันคุ้มอ่ะมันเยอะ
โหอันนี้อย่างสว้ยอ่ะ
โอ
ไอ้นี่มันจะสร้างบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม ไอ้นี่มีป้ายแมคโดนัลด์นี่ไง
แต่นี่แมคโดนัลด์
เต็มยังครับ
อ๋อ เราเราไปชวนคุยเยอะเกินเนี่ย
ว้าว
อันนี้เขาเรียกว่าอัน้นี้
โอ
โดนัลด์
อันนี้เขากำลังจะสร้างแม็ก
แม็ก
ใช่เวอร์ชันแม็กที่ไปแล้วใช่ไหม
โอเคยอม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 แพ้ผมยอม
โอ
โอ้้ เอจีจี
มันน่าจะ
เฮ้ยได้ที่ได้ที่เท่าไหร่กัน
ได้ที่เจ็ดครับ
สอง
เฮ้ยกูชนะเฟี้ยวอ่ะ
ได้ที่สี่วะ
โอ้
ได้ที่สี่ได้ไงยังไม่รู้เลย
คนที่ได้ที่สองอะกด report ได้ไหม
กูกูไม่บอกได้ไหมกูได้ที่อะไร
ที่โล
เที่ยวอะไร
กูได้ที่หนึ่ง
โอ้สุดยอด
โอ้ my god
หนึ่งจากไหน
สร้างเฟรนช์ฟรายให้เสร็จก่อนเถอะ
อยู่ล็อบ อยู่ล็อบบี้ไหนกันวะเนี่ย ไปพี่เล่นต่อเล่นต่อ
ไม่อาร์มเขาจะสร้างร้านเนี่ยพี่เขาสร้างทางร้าน
เออพี่เริ่มนึกไอเดียบ้านไอ้ร้านแมคโดนัลล์แบบใหม่แล้ว
ร้านบ้านร้านแมคโดนัลล์
เอาแบบเป็นเฟรนช์ฟรายไปเลยเป็นดุ้นเลยข้างบนอ่ะ
เป็นไฟ
เป็นดุน
เป็นดู
เป็นดุน
เป็นดุนเลยนะ
แต่แต่แต่ผมอยากอยากเสนอให้เราเริ่มเลิกพูดเรื่องอาหารตอนนี้เพราะเวลามันจะตอนนี้ประมาณเกือบจะสิบห้าแล้วห้าทุ่มสิบห้า
ใช่ไหม มันกำลังจะไฮนูนแล้ว
คาโบนาร่าถือว่าอร่อยอยู่ครับ
ไปไปไปเราไปโหวตต่อไป
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกตาหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวของมินิเกม
ขบวนเราไป
Build Battle นั่นเองนะครับอ่าแล้วครับตอนนี้ก็จะเป็นระบบโหวตนะครับสำหรับตัวของตานี้อืม
ดักดักดัก
อะไรดิกดิกอ๋อดักดัก
อะไร คิงคองดักเป็ดเหรอ
ดัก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 
ดิกดัก
เอาด้วยเอาเป็ดด้วยดีกว่า
เอาดักเอา
เฮ้ยอยากสร้างงูอะ
ไม่ไม่ต้อง ไม่ให้
เป็ด
โอ้โหได้ดิกเลยเฮ้ยดักเลย
เป็ด duck ครับพี่ duck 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 ครับ
โอ้ดัก
พี่มิกเด็กดูนะ
อะไร อ๋อเหรอฮะ
เอาเหรอ อันนี้คืออะไร
อ๋อเหรอ
เอาหรอคือไม่รู้ว่าเด็กดู
เออ
เดี๋ยว duck ที่ใช้อะไรดีอะ
ต้องใช้ อ
ใช้สีเหลืองอะที่เรารู้อะ
ื
ดักนี่ที่แปลว่าไก่ฮะ
ม
นั่น chicken
อืมดักที่แปลว่าไก่
duck ที่ที่แปลว่าฝุ่นหรือเปล่าอะ
ดักที่ ดักที่อันติมันนี่ปะ
ไอเป็ดมันมีหลายแบบเราเป็ดเป็นอะไรดีวะ
เป็ด
เป็ดก็เป็นเป็ดไงครับพี่
เป็ดมันคงเป็นไก่มัน
น้ำยาล้างห้องน้ำ
อืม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 
เดี๋ยวก่อนนะเป็ดเท้าสีอะไรอะ
สีดำ
มัน
โอ้
ไหม
ไม่มันมีเป็ดสีขาวกับสีเหลืองแล้วก็สีหัวสีเขียวมันมีเป็ดหลายชนิดอ่ะ
เป็ดหัวสีเขียวอ่ะ
เป็ดมอฮอคหรือเปล่าเนี่ย
มี
ไม่เป็ดนั่นไงเป็ดพิวดีพายอ่ะที่มันใช้บ่อย
เป็ดเอเลี่ยนหรือเปล่าวะนะ
อ๋อคุณคุณอยู่คุณคุณอยู่
ๆคุณอยู่ด้วยนะ
จำจำไม่ได้อะคือภาพมันลางๆอ่ะ
คือไม่รู้ไม่รู้แต่
อุ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพิ่งเริ่ม
โอ้ ยังไม่ทำอะไรเลยสี่นาทีแล้ว
เสียที เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สึกจะฟัง
กำลังคิดถึงหน้าเป็ดอยู่เนี่ย
เห็นหน้าไอ้แบงค์ไหมล่ะ
หน้าแบงค์ไม่ใช่เป็ด
แบงค์เป็นแบงค์เป็นคนแบงค์เป็นธนบัตรู
เป็นเป็นง
แบงค์เป็นตัว
เป็นงู
แบงค์บอกเมื่อไหร่มึงจะเลิกแซวแซวกูวะ
แบงค์เป็นธนาคาร
มันไม่อยู่
อ๋อ
อยู่ครับ
หรือหรือให้บอกอ๋อเนี่ย
อ้าว ไม่อยู่ครับ
มีเสียงด้วยอยู่ครับ
ไม่อยู่อยู่ครับเนี่ย
ฟังเสียงเขาด้วยนะเต็มใจไหม อยู่ครับ
ไหนดูซิ
เอ๊ะเป็ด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 อาบน้ำในคลอง
เป็ดเป็ด
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหำหอยปูปลา
หอยหอยนะหอย
หอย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 
อามมีเด็กดูนะโอ้
ไม่มีหรอก
เด็กดู Minecraft ผู้ใหญ่
เด็กดูไหมครับผู้ใหญ่
เด็กดูไมครับอะผู้ใหญ่
แปลว่าอะไร
<laughs> คืออะไร
ประโยคยังไงอธิบายที
มันเป็นประโยคอะไรอะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
กูว่าไอเฟียวนี้โง่ไทยแล้วนะ
<laughs> เด็กดู Minecraft เอาผู้ใหญ่
เดี๋ยวที่กูสร้างอะไรเนี่ย
โทษได้ปะล่ะ
ได้ไม่อนุญาต
โอ้ย ท่าทางจะพัง
โอ้ยมันก็แค่เป็ดจะสร้างอะไรยากก็สร้างเป็ดไปก็แค่นั้นนะอู้
เออ
อ๋อ
ไม่เข้าใจคำว่าเป็ดกันมาก
มันดูเหมือนง่ายอะ
ดูมันง่ายดูมันง่าย
คือเขาให้สร้างไก่รู้ป่ะ
กบไหมล่ะ
เป็ดหางมันเป็นยังไงวะฮะ
เป็ดไม่มีหาง
ห่างกุดปะมัน
หางมัน ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าข้างหลังมันจะแบบมันเชิดขึ้นหรือว่าลงวะ ขึ้นหรือลง
ขึ้นแล้วลง up and down
อืม
งั้นพี่เอาขึ้นแล้วกัน
เดี๋ยวผมว่าผมสร้างปีกเป็ดใหญ่ไป
แม่งเป็ดแล้วเนี่ยทำไมมันดูเหมือนเครื่องบินเลยวะ
อืม
สร้างเป็ดน้อยๆเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพราะว่า
เป็ดน้อย
เดี๋ยว เออแบบนี้ก็โอเคอยู่
เป็ดน้อยโคตรน่า
เดี๋ยว
ๆเป็นไรพี่
รัก
สามนาทีแล้วเหรอเนี่ย
อามเกิดอะไรขึ้น
เหมือนยังไม่ทำอะไรเลย
นั่นแหละ Build Battle เราจะรู้สึกว่าเรายังไม่ทำอะไรเลยแล้วเวลามันก็ไหลผ่านไปเร็วมาก
ทำไมเป็ดมันหน้าตาเหมือนเป็ดเลยเนี่ย
เอ้าเหมือนจะให้เหมือนไก่ไง
ก็ใช่ดิ
ถ้าเป็ดหน้าตาเหมือนหมาพี่
เป็ดมันหน้าตาเหมือนเป็ดต่างหาก
หน้าตาเหมือนแบงค์
เดี๋ยว นี่ก็แกล้งแบงค์อีกแล้ว
ดูแล้วนะ
กูอีกแล้วเหรอ
ทำไมเป็ดมันเป็ดอ่ะมันบิน
เดี๋ยว เป็ดเป็ดมีหูสองข้างวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เป็ดบินเป็ดบินได้ไหม
เป็ดไม่มีหูนะ
ไอ้
เป็ดมีหูอะ
ไอ้นั่นอยู่ไหน
มันมีปะแต่มันไม่เห็นอะ
ไอ้นั่นไอ้นั่นอยู่ไหน
ไอ้นั่นอยู่ไหน
ไอ้นั่นอยู่ไหน
ไอ้นั่นนะพี่ลืมชื่อไอเทมอ่ะ
ไอ้นั่น
ไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้นั่น ไอ้นั่นอยู่ไหนอะ
สภาพเหมือนตอน เหมือนเหมือนตอนติวประวัติศาสตร์เลยกล้วย
พี่ลองอธิบายรูปร่างไอเทมหน่อยครับ
อ๋อ
นั่นไง
อ๋อพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วเออปล่อยไปได้
สงครามประวัติศาสตร์เป็นยังไงครับ มีฝ่ายหนึ่งชนะมีฝ่ายหนึ่งแพ้
ก็ มันมีฝ่ายหนึ่งที่ ไอ้นั่นอ่ะคนนั้นที่โดนคิวจากโดนคนนั้นคิวจากประเทศนั้นอ่ะ
เออนั่นแหละจบ
<laughs>
ตก
พูดพูดมามีแต่อันนั้นมีแต่อันนั้น
ตก
ตก
โอ้ยยังสร้างไม่เสร็จเลย
อันนี้มันนกเลยอ่ะ
มือสร้างไปสร้างมารู้สึกมันเหมือนนกมากกว่า
เป็ดจะงอยมันมีปากไหม
จะงอยมันมีปากไหม
ฮะ
<laughs> ว่า อะไรเอา
ปากมันมีจะงอยไหม มันมีจะงอยของตัวมันไหม
เออ
มันจะงอยไหมมีอยู่ตรงนั้น
ไม่จะงอยปากมันสีอะไรอ่ะ
จะงอยคืออะไรอ่ะ
สีส้ม
เหลืองเหลืองส้มส้ม ส้มมาก
จะงอยคืออะไรยังไม่รู้เลยตอนนี้
จะงอย
ง่อย
งอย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 
งอย สิบห้าวิ เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตากระจงแรมอนพระในคลองมีหอมปูปลา
โอเคสร้างแค่นี้แหละผมยอมแพ้
นี่มันนกนี่นะ นี่มันนกเนี่ย
โอ้ยสร้างไม่
โอ้โหเป็ดใครเนี่ยฮาลัมเบ้ไอไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็ด
ฮามาสเกะ โอเคอ่ะ
แม่งเหมือนในตัวในโปเกมอนโกอ่ะพี่
มันก็ เหมือนเป็ดอยู่เหมือนเป็ดอยู่
สปาร์กอะ
นี่ไงเป็ด
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอันนี้
สีเขียวนี่ไงที่บอกเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยสวย
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้ใช้ได้
สวยสวย
อันนี้ให้ epic เลย
ให้กูดเลย
Epic ไม่ใช่ Epic
เออพี่มิก
อ่ะ
นี่
อ่ะ
เป็ด
ไงอุ้ย
แล้วเป็ดอาบน้ำ
โอ้คิตตี
ใน
้
ไอ
คลองตาลมาจ่องเรือมอง
อีพิก เฮ้ยเขาชอบเลยอันนั้นอ่ะ
เฮ้ยสวย
เฮ้ยอันนี้อย่างสวย
ไก่ ลูกเจี๊ยบ
อันนี้มันลูกเจี๊ยบชัดๆเลยเนี่ย
เอ้ยก็ลูกเป็ดไง
เออลูกเจี๊ยบ
ขาอะไรวะเนี่ย
เอาพูไปเลยเอาพูไปเลยเนี่ย
ให้
ลูกเป็ดนะฮะ
อันนี้
อันนี้กากไอ้เนี่ยนูบ
โอ้ชิตตี้
กูสร้างไม่เสร็จเลยอะบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะรอดูของเจ
ไอ้ฟิลมันคล้ายๆพี่เลยวะ
เหมือนเครื่องบินเลยอะ
เออที่พี่
นี่ใครเมื่อกี้ใครว่าของกูแย่แล้วนะมึงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ผมสร้างแปดบิตอะ
อันนี้ให
พี่มิกนอก้เรื่องอ่ะมีอะไรเขียวๆอะ
โอ้ยก็ใบไม้รอบทิวทัศน์ไงแหม
ซุปเปอร์พูปเลยอันนี้
สาหร่ายไง
สาหร่ายน่ะมันขึ้นอยู่บนน้ำ
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอาสาหร่ายไปขึ้นบนน้ำเหรอ
อยู่ในน้ำสาหร่าย
แวว
อ๋อ
มันอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อะไร
เหมือน
เป็ด
เพนกวินเหรอ
แพนกวินเหมือนแพนกวินเลยเนาะ
ต้องดูด้านไหน
เอา เอาเอาพูไปเลยมันไม่มีเป็ดสีเงี้ย
ผมไม่ไม่แน่ใจ
อ๋อเป็ดสีขาวมันมีอยู่แต่
เนกิซ่าเอ้ย
สร้างไม่เสร็จอะ
โอเคอยู่นะ
เปิดเปิดเว็บไหนดู
เคนขอขอขอลิงก์หน่อยขอลิงก์
ไม่ได้เปิดเคยสร้าง
ขอขอเว็บหน่อยขอเว็บ
หน่อยขอลิงก์หน่อยขอลิงก์หน่อย
ก็ขอขอวาร์ปขอวาร์ป
สร้าง เคยสร้างแหม
เนี่ยเป็ด
นี่ใครใครสร้าง
Google <laughs> เดี๋ยวมีคนพิมพ์ Google ในแชท
แน่นอนอยู่แล้วอย่างนั้นนะ
โอ้ยอันนี้
ดัก
โอ้โห
Legendary
อุ้ย legendary
โอ้โห
เหมือนอะเหมือนมาก
ไอ้ไอ้ให้ให้ให้สีแดงพอให้พูพอแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวจริงจัง
เอ้าเอ้านี่ได้ที่หนึ่งเหรอ
ไอ้คนนี้ได้ที่ไหน
อยากจะบอกว่าพี่ให้ legendary มัน
What
ใช่เหมือนกันเลยเมื่อกี้
มัน ไอ้เฟี้ยวทำเหมือนปะล่ะทำเหมือนเปล่า
เออมันทำได้แบบนี้เปล่า
ทำเหมือนเปล่า
ไม่ต้องเขียนไม่ต้องอะไรมากเลย หนึ่งสามสิบวิแรกก็เสร็จแล้ว
ทำเหมือนปะล่ะ
ตั้งทำไมอ่ะ
โอ้ยจบไหมคำว่าดิกไอ้ดักแหม
ทำไม่เหมือนน่ะโอ้โหเฟี้ยว
เดี๋ยว
เป็นการจบเป็นการจบที่ดีมาก
จะจบอย่างนี้เหรอ
เป็นการจบที่ดีอยู่
เลย
จบอย่างนี้เหรอ
โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัวของมินิเกม Build Battle นะครับนะเดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วละกันนะครับ
เบทเทิล
เอา
เอาละครับตอนนี้ก็เข้าตาสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับไหน
ไม่ทันแล้ว
windmill คัพเค้ก lamp สกุลอะไร
วินมิว
เอาไหนอะ
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
วินมิวคืออะไรพี่
windmill คือกังหันลม
ให้ กังหันลมเป็นมือกังหันลม
แต่กูอยากวิ่ง
ไอไลไล lighthouse นี่คืออะไร
ไลเฮา
ในเฮาคือป้าพาคาร
Lighthouse คือบ้านแสง
ก็จะบอกว่ามันเป็นบ้านที่แบบรู้สึกอยู่ในเกาะอยู่บนเกาะปะไอ้ lighthouse
ก็ป้าพาคาร
<laughs> ฟิวไม่รู้จะเข้าประภาคารไงฟิวโง่
ไม่รู้ ไม่รู้ครับพี่จริงจังผมไม่รู้จริง
จริงเหรอชิบหาย
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรโง่ชิบหาย
ไม่ชิบหายบอกว่าชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มิกโดน เอฟ ซี ลุมกระทืบกระทืบกระทืบ
ๆกระทู
เดี๋ยวพี่โดน เค เอฟ ซี พี่ฟิวโดนกระทืบนะ
เลือกเลือกไม้ไม่ถูกเลย
พูดให้ถูกก่อนพูดให้ถูกก่อนเดี๋ยวค่อยมา
ว่า
เดี๋ยวรวมกระทบเลยนะ
พูด
ลูกกระทูบแล้วนะ
ลูกกระชวบ
มิกเดี๋ยวโดนโดนรวมกระทบนะ
ลมกระทวบ
เดี๋ยวก่อนนะกังหันลมมันต้องเป็นยังไงวะ
เออพูดถึงกังหันลมก็อยากสร้างกังหันลม
เดี๋ยวแค่แค่เลือกไม้จะ
กลางกลาง
อย่าพูดด้วยคิดพูดเนี่ย กังหัน
กลางคำลม
กลางหำ
คุณแค่แบบลม
เมื่อกี้คนเมื่อกี้คนดูไม่อยู่นะคนดูไปห้องน้ำ
พี่มีกลางหำอ่ะ
คนดูไม่อยู่คนดูเข้าห้องน้ำอยู่
อะไรเงี้ย
เปิดคลิปทิ้งไว้
สี่นาทีแล้วเหรอ
สี่นาทีแล้ว
เอ้าเฮียอะไรวะยังไม่ได้วางสักบล็อกเลย
เนี่ยเพิ่งวางไปนิดเดียว
ว้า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 
เฮ้ยกังหันลมเนี่ย
อะไรเนี่ยฝรั่งมันพวกพิมพ์อะไรเนี่ย
กังหังลม หันลม
อะไรนะ
อูมิมวิมโอซา
ไม่เห็นมีเลย
แล้วแล้วแล้วพี่มิกจะอ่านทำไมวะ <laughs> มาอ่านได้ด้วยเหรอ
เอาก็ ก็งงแม่งอะก็งงแม่งพิมพ์อะไรของมันไง
อ๋อไม่ไม่รู้ว่าเขาพิมพ์อะไรของเขา
มันเป็นคนแอฟริกาพี่
โอบา
อันนี้
รู้ได้ไง
ฟริกา
ก็รู้ยันประเทศเขาเลย
พูดเล่นไงไม่รู้หรอกมั่ว
โอบาฟริกา
แอฟริกา
เดี๋ยว
โอซัส มันชื่อโอซัส
โอ้สัตว์นะฮะ
โอ้
เออ
โอ้โอ้
Jesus
time to accelerate
คลาย
นั่นลูซิโอ
เฮ้ย อาร์มรู้จักวินคาวเปล่า ไอ้วินเอ้ยเออรู้จักวินคาวเปล่าอุ้ยกูจำชื่อเซิร์ฟเต็ม
รู้จักแต่วินค้าป่ะพี่มิก
วินคาว
จำ จำชื่อเซิร์ฟตัวเองยังไม่ได้เลยควรจะไปเช็คสมอง
<laughs> โหมันกี่ปีแล้วอะ
สมอ
โอ้เซิร์ฟดีๆอยู่ก็ปิดเพราะไม่มีเงินจ่ายต่ออะไรเงี้ย
แหม เออมันมีถ้ามันดีก็คงมีคนเติม
<laughs> อันนี้คืออะไรมันไม่ดีอะ
<laughs> ใช่มันไม่ดี
โอ้ย windmill สร้าง skin ยากเหลือเกินเนี่ยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นบุคคล
อะไรพี่
ก็ windmill นะ
โอเคไม่ไม่ไม่นี่
แต่มันจะเถียงนะ
ไม่ไม่เถียงครับไม่เถียงครับพี่
ไม่เถียงครับไม่เถียงครับ
ปัญหา
ไม่ดูสิ
ทำไมนาฬิมิดคุงโหดจัง
เก่งไง
กังหันลมสร้างยังไงวะ
ก็สร้างเหมือนกังหันลมอ่ะ
ผ่านไปเลยสองทีกลางหันลมตั้งแต่ว่า
ผมยังสร้างตึกไม่เสร็จเลยเนี่ย
เออยังสร้างตึกไม่เสร็จเลย
แล้วจะวาดใบพัดใบพัดยังไงอะ
ใบพัด
ไปผัด
พูดผิดไม่ได้ไง
ใบผัด
ไม่ได้
เออพูดผิดต้องโดนต้องโดนล้อ
<laughs>
ล้อที่มันติดอยู่กับรถปะ
เอ้ยยังจะเล่น
ตลก
ต้องขำเนาะ
ขำสิ อืมให้กำลังใจกูหน่อย
มันคำที่มันแป๊กเลยแหละพี่
นั่นคืออะไร
ให้กำลังใจหน่อยให้กำลังใจหน่อยขำให้หน่อย
พี่สร้างกังหัน
ขำให้หน่อยขำให้หน่อย
พี่สร้างกังหันลมแบบมั่วๆ
อย่างนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เล่นมุกต้องบอกว่าเออเอ็กขำให้หน่อย
มากเลย
เดี๋ยว แป๊บนึงฮะจริงจังสร้างไอ้นี่ไม่เป็น
อะไรนะชินจัง
ชินจัง
ชินจังไม่อยู่นะชินโนสุเกะ
ชิโนสุเกะ
ชินโนสุเกะคุโรคุโร
อิโมจิ
เดี๋ยวอันนั้นอันนั้น
สิวชินโนเคโอเค
เออเดี๋ยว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 ไปสร้างกังหันลมดีกว่า
กังหัน
กันหัน
กันหันกันหัน
กันหัน
กังหันเยอะๆกูว่า
ธรรมะหันข้าง
กันหัน
กันหัน
จะพูดอะไรกังหันลมหลายๆรอบแล้วเลย
กันหัน
คานเนี่ย กังหันกังหัน
ก็จะถามว่ากังหันนี่มันมี
กังหันกังหันกังหัน
กัง
นั่นแหละกังหันมันมีกี่ใบเนี่ย
กันครับ
มันมีสี
สี่
่
ดูได้ไงอ่ะโกหกกันอีกอะ
อะ
มีแปดใบ
เออ
โอ้ยจะหมด
ทำดีทำดี
คน
แล้วเนี่ย
จะหมดเงิน
เวลาจะหมดแล้วสิ
เงินซื้อเวลาไม่ได้นะ
ได้เวลาหมดเวลาสนุกแล้วสิ
เออเดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีเชลซัมบี้แบบใหม่แล้วนะเขาฉายแล้วด้วย
ขชา
ใช่เหรอเทเลทับบี้เหรอ
ที่มันเป็นตัวเล็กๆมาเป็นเด็กอะรุ่นเด็กหลายๆตัว
ใช่ใช่ใช่ เออมีมีเด็กด้วย
เป็นเร
ไอเด็ก
เทเล
นเจอร์อะไรเงี้ย
ไอซี
เทเลทับบี้ชิปปุเดนเหรอเนี่ย
จริงเหรอเออพี่เห็นรูปพี่พี่เห็น
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวหลังคาหลังคาหลังคาโอ้ยลืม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 
รูป
มันมีหลายสีมีหมดเจ็ดสีมั้ง
อื่นเพิ่มมา
อุ้ยเกือบไป
แปดเนี่ย
แล้วมันก็จะไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดใช่ไหม
เออมีแปด
ใช่
ตีกับไคจูแล้ว
แล้วก็มีรวมพลังแบบ บีมเทเลทับบีม
เจ๊บี
เทเลทับบี้ มันเป็นคนสร้างซีรีส์ใช่ไหมแบงค์
เยี่ย
สร้างยังไม่เสร็จเลย
พี่อยากจะบอกว่าพี่สร้างตั้งนานพี่ลืมทำหลังคา
โอ้
ทำไม
โคตรเก่ง
เฮ้ย
กูไม่คิดง่ายๆแบบนี้บ้างกล้วย
ยอมคิดเทเลทับบีมกันไง
มัวแต่มัวแต่มัวแต่
ไหนดูซิอีกอันหนึ่ง
โอ้โห
พูดกังหันลมเนี่ย
อันนี้อันนี้
อัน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 นี้คือ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อเนี่ยเขาตั้งอาหารเสร็จแล้ว
กังหัน
นี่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 ไง
อันนี้คือหวังสูงเลย
เป็นกังหัน
อันนี้คือ
อันนี้อันนี้เป็นการหันลมแบบใหม่นะ
ว้าว
พลังงานน้ำหรือเปล่า
<laughs> มีแบบเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะ
เฮ้ยอันนี้ไม่น่าใช่นะ
อุ้ยสวยอ่ะ
เฮ้ยนี่
โอ้ย
สวยสวย
เอาไปเลยอีปิก
เฮ้ย
ซุปเปอร์ปู
เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็น อันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออ๋อนี่กังหัน
พัดลม อ๋อกังกังหันลมที่แบบทันสมัยไงที่มันเอาพลังงานนั่นแบบ
ไม่เอาไว้พลังงานไอ้พลังงานไฟ
อ๋อ
พลังงานไฟ
ไหนดูซิ Black Thunder เอ้ยอันนี้ก็โอเคอยู่
อุ้ยสวยจัง
ถามหน่อยกังหันลมหรือว่าประภาคารเนี่ยมันจะมีสีแดงสลับขาวเนี่ย
ก็ประพาลม
ก็ปะ
บ้าบ้าลม
ประพาลม
ปะปะผ่านลม
โอ้ยคะเน
ยังไม่เสร็จ
ใบเดียว <laughs> เอาสองเอา
สาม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  เอ๊ะเปล่าเดี๋ยว
การลมพังไง
มันดูเบี้ยวๆไง
ก็อะไร ก็แล้วฟังแล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้คือ Simple in the best ไง
ตอนแรกพี่นึกว่าก๊อก
อ๋อ simple
ตอนแรกพี่นึกว่า อะไรวะกระป๋องโค้ก
คู่ <laughs> คู่คืออะไรอ่ะ
กระป๋องโค้กอะ
อันนี้กังหันลม
อันนี้แบบพลังงานผลิตไฟอันนี้เป็นแบบ
กระป๋องคู่
รักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคนเนี้ย
อ๋อรักสิ่งแวดล้อม
เฮ้ยเดี๋ยวดูของกูก่อน
นี่ไง
โอ้โห ตึกเอ็กเมนไหมเนี่ยพี่
ซูเปอร์พูฟ
อัน
ไอ้ที่ไอ้ที่เหลือเนี่ยไปอยู่ในคำพูดเขาว่ากังหันลมกังหันลมทั้งคลิปเลย
กัน
พูดจะได้แหละ
โอเค อู้
โอ้ย
เฮ้ยเนี่ย super poop เลยดู
อุ้ย
เอ้ยแต่ดูหลังคาพี่คิดพี่สร้างตั้งนานพี่ลืมทำหลังคาให้เสร็จอ่ะ
ไม่นะพี่แต่แบบนี้ผมว่ามันโอเคอะพี่
มันต้องมีหลัง
มันดูแบบเรียบๆ
เออ <laughs> อันนี้ก็เรียบไปอันนี้ก็เรียบไป
เรียบๆอันนี้ก็ผมผมก็คิดว่าโอเคนะพี่ฟิว
พี่ได้อ้าวพี่ชนะเฉย
โอ้
เฮ้ยกล้วยได้ที่สามด้วย
ที่สามนะครับที่สามนะครับ
เฮ้ย
โอ้
ได้ที่หก
เอา
เก้าอ่ะ
ทำไมแบบไอ้เฟี้ยวมันได้ที่หกทำไมกูได้ที่เจ็ดอ่ะ
ไอ้กล้วยได้เท่าไหร่ได้ที่เท่าไหร่
ได้ที่สามได้ที่สาม
อุ้ยได้ mystery box
โอ้โห
เก่งจังเลย
อู้เดี๋ยวเราปิดกล่องเอ้ยไม่ใช่ปิดปิดกล่องเปิดกล่อง
ปิดกล้องปิดกล้อง
ที่กล่องไว้
กองปิดกอง
ปิดกล้อง
เปิดกล่องก่อนปิดคลิป
ไม่ได้เหมือนกัน
เพียววันนี้วันนี้กินอะไรมาให้เลือก
ปิดกล่องก่อนเปิดคลิปอะไร
วันนี้เดี๋ยวเราไล่เลยละกันนะมื้อเช้ากินตอนตีสี่เพราะเพิ่งกลับจากไต้หวัน
ไล่เลยละ
กินมาม่าไป
เพราะว่าทำไมต้องพูดเรื่องกินเรื่องหิวเนี่ย
อร่อย
อ๋ออ๋ออ๋อลืมลืมขอโทษครับพี่
ลองสั่งมาม่ามาดู
เออโทรไปหาสิบเอ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเอ็ด
เอ็ดสิบเจ็ด
โทรหา
สิบเจ็ด
ขอมาม่
หนึ่งเก้าหนึ่งอะ
สิบเอ็ดสิบเจ็ด
า
พี่
สิบเอ็ดโอเคเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันก่อนละกันครับนี่เปิดสักกล่องหนึ่งปึ๊บ
หมูสับไม่ใส่ ใส่หมู
เออเออ
เปิดหนึ่งกล่องแล้วไปไหนต่อพี่
ได้อะไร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 โอ้ได้ของแรวิลเลเจอร์เพชร โอเคมาเดี๋ยวพี่มิกได้อะไรเอ่ย ปุ๊บ
ปาร์ตี้วาร์ปคี
อู้
ของแร่
ปาร์ตี้วับ
Animated Hat
ปาร์ตี้วาร์ปก่อน
ของ Epic โอเคมา party warp แล้วก่อนนะเอ้ยเดี๋ยว party warp โอเค warp
ปาขี้วับ
โอเคมาตอนนี้อยู่ครบละ งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้กันก่อนเลยละกันนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอยากเห็นมินิเกมอะไรเป็นมินิเกมต่อไปหรืออยากเห็นคลิปอะไรเป็นพิเศษก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนั่นเองนะครับเผื่อเพื่อนๆจะติดใจนั่นเอง
จะจิตใจ
นะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปด้วยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนั่นเองนะครับสวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนกันด้วยนะครับที่มาร่วมจอยกันวันนี้นะครับ ผมโอเคบ๊ายบายครับ
บาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเราคนดูเขาดูตอนเช้า
เขาดูตอนเช้า
พูดพร้อมกันเลย
<laughs> Good morning ครับผม
นอนนะลูก
โอ้เฮ้ยหากใครชอบหรือติดใจคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามผมที่ Facebook ส่วนตัวของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานของผมต่อนะครับ